สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชื่อนายภูเบศภูศิลารุ่งเรือง <laughs> ทำไมเธอขำอะไรเธอขำอะไรก่อน ชื่อเล่นชื่อชีต้าครับ ตอนนี้อายุ 26 ปี น้ำหนักขอเก็บเป็นความลับ คือหลักๆแล้วเป็นครูสอนการแสดง แล้วก็ acting coach เอาจริงๆ ก็คนเข้าหาเยอะ เพราะว่าตอนแรกพวกรุ่นพี่เขาก็จะบอกว่ามา Take Guy Out ก็คืออาจจะไม่มีผัวกลับไปก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คนก็เข้าหาเยอะ แต่ว่าก็รู้จักในฐานะที่เป็นชีต้า Take Guy Out หลังจบไปความรักมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ มันทำให้เราโตขึ้นมากขึ้น เพราะว่าในความที่เรากำลังจะมีคนใหม่ หน้าที่การงาน เราเลยเลือกหนึ่งคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะค่อนข้างที่จะเหมือนสกรีนมากขึ้น ครั้งที่แล้วบอกไปว่าเราจะแก่ตัวไปโดยที่ไม่มีผัว ใช่ แต่ครั้งนี้กลับมาถามว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม ไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่พอมันอยู่ในจุดที่มันได้อยู่ตัวคนเดียวจริงๆ 2-3 ปีอะฮะทุกคนนะเนาะ มันมีคนทั้งเก่งและไม่เก่ง แต่ทุกคนจำไว้ว่าทุกคนไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย ทุกคนมีมุมจุดที่อ่อนแอที่สุดอยู่ ไอ้วันที่เราอ่อนแอเนี่ยแหละ เราแค่ต้องการหนึ่งคนที่เขามาอยู่ข้างๆเรา แต่เราก็ต้องถามนะว่าตอนนั้นเราต้องการแค่นั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าวันที่เรากลับมาแข็งแรง เรายังจะสนใจคนนั้นอยู่หรือเปล่าจริตจักร้านอาจจะมีแต่เรายังรู้สึกว่าเรายัง ชอบแต่งกายเป็นผู้ชาย เรายังรู้สึกว่าเอ้ยเรายังพึงพอใจกับความที่จะเป็นลุคผู้ชาย และเราก็ยังชอบเล่นจุกกระจู่ของเราอยู่ <laughs> ก็เลยคิดรู้สึกว่าบางทีถ้าเราจะเป็นลุคมันก็ไม่แปลก เพราะว่ามันเป็นการทดลอง หรือว่านึงยังเคยคิดเลยว่าหรือว่ากับผู้หญิงสักครั้ง เราข้ามจุดที่แบบ ต้องทำไมก็ไม่ต้องถามตัวเองว่าทำไมตัวเองต้อง scope ตัวเองอยู่แค่นั้นเข้าใจไหมแต่เราก็คงจะไม่ขั้น advance เนาะก็ถามตัวเองว่าทำไมเราต้อง scope ถึงแค่นั้น เหมือนกับตอนเด็กๆที่เราชอบโดนบังคับว่าเราต้องอยู่ในครรลองคลองธรรมเราอยู่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีเหตุและผลของมัน ได้ลองทำของมันก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง